พุทธเจ้าจงมาเป็นหนังมังสังพุทธเจ้าจงมาเป็นเนื้ออัฐิสังฆเจ้าจงมาเป็นกระดูกตรีเพชรคงคงอิติวาสุสุสะอิพุทธปิติอิ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญ พารวยครับพี่น้องครับเมื่อนี้แอดพาพี่น้องมาอยู่ที่ วัดวังคำชลนะครับเป็นบรรยากาศช่วงแรงๆครับเมื่อนี้ก็มาพบพ้อกับเหตุการณ์ที่ระทึกพอสมควรครับพี่น้องครับสีระทึกจังใดนะครับพี่น้องเข้ามาแล้วลองฟังเบิ่งในคลิปนะครับมีตัวเด็ดตัวดีฝากต้อนพี่น้อง FC นำสำหรับคลิปนี้ นะครับสำหรับเรื่องเล่าสิเป็นจังไดนะครับมาฟังไปพร้อมๆกันครับแอดเลยนะครับพี่น้อง FC ครับ
เห็นมือข้าไหมนี่อะไรขึ้นฝ่ามือหลังมือเห็นไหม เป็นอะไร
บ่จักแล้วไง
นี่ไง
ใช่
เป็นอะไรล่ะ
เห็นแต่ห้อยก็ยังห้อยไฟใหม่นี่แหล้วเนี่ย
นาคราช
บ่
เองเห็นไหมเองเพ่งด้วยจิตเองจะเห็น นาคราชเก้าเศียร
ครับ
ทำไมชื่อพรทิพย์นิพันธ์พรภพหนึ่งเคยเป็นเมียพระอินทร์ ชอบดอกจำปีกับมะลิ พระอินทร์ส่งมาให้รักษาคน เป็นมเหสี
ที่เดินทางมานี่ก็เพื่อจุดประสงค์แสวงบุญก็มาเปิดหยังก่อน
จะมาช่วย เปิดบางสิ่งบางอย่างให้มีคนมาช่วยเหลือพระอาจารย์และพ่อจ้ำสร้างศาลาปานประเรียน ที่มันมีเงินมหาศาล ข้าทำให้ลูกศิษย์ข้า30 กว่างาน แต่ข้าไม่เคยเรียกร้องเงินทองลูกศิษย์ มีแต่ให้ ให้ ให้เท่านั้น
ให้อย่างเดียว
ดินน้ำลมไฟนี่ไฟคลอกเกือบตายถ้าไม่มีท่านปู่ตายแล้ว อยู่ห้อง ICU คืนละ 28,000 4 คืน พักฟื้นอีก4 คืนเป็น8 308,000แต่ก่อนข้าอยากรู้ตัวตนว่าข้าเป็นอะไรข้าเสียเงินเสียเงินมีแต่คนโกง หลอกโกหกข้าไปวันๆ จนสุดท้ายเสียใจเสียใจร้องไห้เสียใจ ไปทำบุญที่ไหนอธิษฐานว่า ขอรักษาสังขารมนุษย์ และคาถาของข้าไม่ใช่คาถาปู่ชีวกเป็นคาถา นาคาธิปดีศรีสุโธถวายให้องค์สัมมาพุทธเจ้า องค์สัมมาพุทธเจ้าให้กับปู่ชีวกโกรสพัฒน์อีกครั้ง คาถาของท่านจะมีนะโมสามจบพุทธเจ้าจงมาเป็นหนังมังสังพุทธเจ้าจงมาเป็นเนื้ออัฐิสังฆเจ้าจงมาเป็นกระดูกตรีเพชรคงคงอิติวาสุสุสะอิพุทธปิติอินะโมพุทธายะ นั่นแหละ พรุ่งนี้ใครมาจะได้ของดี
โอ้มีของดีอ๋อครับผม
อื ม
ดินแดงสวรรค์ลงอักขระด้วยปิ่น นคราช
ครับ
อักขระขอมกระดอกสาระ
ครับ
แต่ข้าต้องเปิดพิธีใหญ่ให้ก่อน
ครับ
จักโมงครับมื้ออื่น
9 โมงเช้า
โมงครับ
ใครอยากได้ก็มาเอา
ครับ
ที่เหลือตั้งแรกเปลี่ยนกับท่านปู่แล้ว เป็นความจริง ดันด้นมา ที่นี่51,000 ปีมานิมิตที่นี่2 ครั้ง เดี๋ยวไม่ได้มานี่เพิ่งได้มา
โอ้ครั้งแรกกันมาครับเนี่ย
ครั้งแรกตามมานิมิต
ครับผม
ว่าระฆังไม่ดัง ทำไมระฆังไม่ดัง ข้าก็เลยว่าเดี๋ยวข้ากลับมาถวาย ตอนนั้นยังไม่รู้ ยังไม่มีกายทิพย์ยังไม่รู้
ครับผม
ไปดินแดนสวรรค์ไปฝึก ปฏิบัติดินน้ำลมไฟ ให้บรรลุ และ ให้มีอิทธิฤทธิ์ ทำไมข้าต้องถอดรองเท้า เหยียบสวรรค์นรกวิญญาณ และดินแดนมาเหยียบพื้นที่นี้เปิดให้ท่าน มือนี้จะตายก็ได้รวยก็ได้จนก็ได้ นั่นแหละ มันมีที่มาที่ไป
จะเอารวยอะปู่ จะเอารวยอย่างเดียว
เอารวยพรุ่งนี้ก็ดูให้ดี
สร้างศาลาปู่
ดูพรุ่งนี้ใครจะได้อะไรบ้าง
เวลาเขามาสวดมนต์ ก็มาแม่ เวลาเขามาสวดมนต์ยามมื้อแลง
แต่ มาจากที่ดินแดนสวรรค์หมดนะ ที่จะให้พรุ่งนี้
อันที่ว่าให้แล้วมีของแลกเปลี่ยนนี่แม่นอันใดเนาะบัดนี้เนาะ
ของพิเศษ ร่าง พวกเจ้าไม่ใช่
อ๋อครับผม
บอกเพิ่นเอง
อ๋อรับทราบ
ร่างแรกเปลี่ยนกับท่านปู่ที่ให้ สารยานาคามาสร้างบุญสร้างกุศล เพราะวันพรุ่งนี้ใครมาข้าจะเปิดเติมให้ เปิดให้ ทะลุฟ้าไปเลย อยากรวยไม่ใช่เหรอ
ว่าอย่างไง
โอ้ ว่าเพิ่นรวยอยากอยู่เดิปู่
อยากแล้วต้องมีสัจจะนะ
มองนี่สิพอได้อยู่ติเรื่องสัจจานี่ปู่เอ้ย
ถ้าใครไม่มีสัจจะข้าถอดจิตไปให้ถึงนะ เห็นข้านะ
อืม
อย่านะ
ครับ
ถ้าได้แล้วถ้าใครผิดสัจจะ ข้ามียานหลายยาน
ครับ
ครับ
ข้าสามารถถอดจิตไปหาพวกเจ้าได้นะ
ครับ
นั่นแหละอย่าพูดพร่ำพร่ำ
ครับ
ร่อร่อเรื่อยเรื่อยข้าไม่เอา
สิให้สอนสวดมนต์นี่บ่
งานเป็นกษัตริย์ไม่ได้ มาปลดปล่อย มาปลดปล่อยและเปิดพิธีพรุ่งนี้เป็นวัน15ค่ำ มันขึ้นเดือนอะไรอ่ะพรุ่งนี้
15ค่ำแรม15ค่ำเดือน11
เดือน11แล้วพรุ่งนี้วันอะไรอ่ะวันที่เท่าไหร่พรุ่งนี้
วันปวารณาออกพรรษาครับ
วัน15ค่ำ
โหราจารย์ของข้าพเจ้าเมืองบาดาล นับรวมยอด47
จดทำไม
ข้าวิชาเมืองบาดาลมาใช้นะ
จะไม่บอกอีก
ต้องขออนุญาตก่อนนะมีคนถ่ายรูปข้าไม่ติดมีแต่แสงลูกตาปู่เท่านั้น ถ้าใครจะถ่ายอะไรข้าพรุ่งนี้
อืม
อนุญาตจุดธูปบอกก่อนนะ มีคนถ่ายข้าแล้วมีแต่แสงลูกตา นักราช
อืม
ข้าจะบอกให้
น้ำพลอยก็มี
เพราะมีคนถ่ายข้าแล้วไม่บอกข้า ไม่มีอะไร
น้ำพลอยก็มี
พูดแต่ภาษาขอม
น้ำพลอยก็มีก็เสียให้เบิ่ง
47
เวลาจะถ่ายไม่บอก
แล้วเอาอะไรใส่ลงไป ก็เอาใส่สิ
ครับ
เอาอิหยังใส่ลงไปก็เอาใส่
พรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยดูว่ามีอะไรอยู่บนหิ้ง
อื
ที่บูชาแล้วก็ใส่ลงไป
ม ครับ
ครับ
คืออัดทองคำเปลี่ยนทองคำและชีวิต แรก กำปั่น ขึ้นมาสร้างพุทธศาสนา ที่คนใจบุญมาสร้าง
อืม
บุญด้วยกัน ที่แห่งนี้
อืม
ทุกคนเป็นลูกหลานปู่หมดนะที่เจอกันวันนี้ เป็นบริวารปู่ เดี๋ยวสักวัน จะรู้ว่าเป็นมายังไง จะรู้อดีตชาติของหมู่เรา ทั้งหมดทั้งมวล
อืม
ว่าเป็นอะไรมากันบ้าง
ปู่ศรีสุโธบ่ปู่ศรีสุโธนี่เนาะปู่เนาะ
แม่นครับ
ยังมาแรงเขาจะมาสวดมนต์สิให้เขามาบ่
ใครจะมาสวดมนต์ล่ะข้าจะเปิดให้วัน6เที่ยงคืน จะเปิดบุญบารมีเบิกทรัพย์อยากได้กันไหม
อืม ก็คือให้มาเที่ยงคืนนะครับคันผู้ใดอยากได้โชคได้ลาภนะ
โอ้ยกับอยู่แต่เดี๋ยวนี้ล่ะ
แม่นก็มา
ครับเนาะ
ยังมาที่
ก่อนแม่ไอ้
3 ทุ่ม
อืม
เจ้าก็มาก่อนแม่
5 ทุ่มข้าจะเปิดแล้ว
อืม
2 ทุ่มครึ่งไปถึงตี 5ระฆังทองจะเปิดทรัพย์สมบัติและบาดาล
สาธุ
นั่นแหละ ข้าต้องกระชากพวกเจ้าหลายคนข้าก็ยิ่งกระชากเหนื่อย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  ยานเปลี่ยนกันสวดเปลี่ยนกันสวด กระชากให้บริวาร มีชื่อใส่ทองคำ มีคนทำอย่างนี้ไหม เจ้าเคยเห็นมาหรือเปล่าแบบนี้
บ่เคยเห็นเลย
บ่เคยเห็นนะครับ
เห็น
ปู่เอ้ย
บ่เคยเห็นปู
ก็อยากเห็นปู่นี่แหละครับป้าเฮ็ด
วันนี้ใครอยากเบิกทรัพย์อยากมาสร้างศาลาส่วนหนึ่งสร้างศาลานะลูกนะส่วนหนึ่งไว้ให้พ่อแม่ส่วนหนึ่งครอบครัวนะลูกนะ ไม่ใช่ปู่ว่าอุ้ยต้องไปสร้างศาลาให้หมดแล้วพวกเจ้าเป็นทุกข์ไหมลูก
เวลาสิทายบุญของก่อน
ครับ
ก็ต้องบอกท่านว่าท่านปู่ลูกได้แค่นี้ลูกขออนุญาตนะเจ้าคะนะเจ้าครับ ส่วนหนึ่งผมให้บุการีบิดามารดาและบริวารครอบครัวของข้าพเจ้าลูกจะมาเสริมบุญเรื่อยๆและทักจูงและ ใครมีเทวดาอะไรมาบอกตอนเย็น เบิกบุญเทวดาขอโทษเงินและเจ้ากรรมนายเวรข้าจะเปิดให้ ข้าจะแลกด้วยชีวิตให้ทุกคน วันพรุ่งนี้ข้าจะเปิดทรัพย์ใหญ่ เป็นยังไง ต้องปฏิบัติให้ถึงลูก ปฏิบัติไม่ถึงก็ไม่ได้ ไม่ได้ พวกเจ้า ยังไม่เคยเห็นเช่นนี้ใช่ไหม
ยังบ่เคยเห็นล่ะปู่เอ้ย
ต่อไปเจ้าเห็นซะ ท่านปู่มียานร่างเข้าสังขารได้ทุกคน ท่านจะทดสอบนะลูกนะ ปู่จะทดสอบว่าคนนี้มันโลภไหม อ้าวอย่างคนหนึ่งอ่ะเขาขอปู่ อ้าวข้าให้ถูกเลข70,000ว่าจะมาวัดคำชนกับข้า ไม่มาเดี๋ยวนี้ปู่เอาคืนหมดเลย
อืม
อืม
ไม่มีสัจจะกับข้า
ครับ
นี่แม่นางนี้ข้าเปิดให้ไม่มีอาจใช้มีคนอุปถัมภ์
อ๋อ
ถามแม่นางดู
ครับ ขอต่อมีสัจจะเนาะปู่เนาะ
มีสัจจะ
ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีสัจจะกับตัวเอง
ครับ
ถ้าสัจจะมากหรือน้อยไม่ใช่ว่า
ครับ
ปู่ว่าอุ้ยต้องมาทำให้หมดอย่างเองถูกล้านหนึ่งอุ้ยต้องมาทำให้หมดไม่ใช่นะลูกนะ
ครับ
200,000หรือ100,000แยกแยะไว้ต่อทุน ด้วย เข้าใจไหมลูกแล้วเองจะได้เพิ่มพูนไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
ครับ
ก่อนจะ เสี่ยงโชค ขอองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า3 ดอก และเสด็จปู่ศรีสุโธ9 ดอก ไว้กลางแจ้งห้ามปักแม่ธรณี
อืม
ห้ามปักพื้นดิน
ครับ
ใส่กระถางก่อนจะปักพื้นดินหรือขอดินแม่ธรณีมาปักธูปนะโมสามจบ ข้าพเจ้าขอเรียกแม่ธรณีนะเมตินะเมตินะเมติ เบิก ที่ลูกจะไปทำธุระอะไรหรือทำงานอะไร แม่ธรณีเปะไปนี้ ใส่หัวก่อนลูก จะเปิดทางให้เราทุกอย่าง นั่นแหละ ถ้าเราไม่มีแม่ธรณีเราอยู่ได้ไหมลูก
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
นั่นแหละแม่ธรณีเป็นใหญ่แล้วก็พระพุทธเจ้า และก็สารยานาคา นาคราช ปูนาโคคือท่านพ่อ ศรีสุโธ นะลูกนะ นาโค ปูใหญ่ ปูใหญ่ ปูใหญ่มาก
องค์ปู่ พรุ่งนี้ถ้าตอนลำองค์ปู่ลำถวายองค์ปู่จะให้ถ่าย YouTube ได้ไหม
ถ่ายได้อย่าถ่ายเยอะ
ให้เขาเห็นหน้าอยู่บ่
แล้วแต่
ให้เขาเห็นจังหน่อยเนาะ
ให้เขาเห็นจักหน่อยก็ได้ ปีหน้าจะมีคนมาช่วยสร้างที่นี่เยอะ
เอาลังเทียอันเขาเห็นหน้าแล้วเขาสิได้มาซอยเฮ็ดบุญ
65 ขึ้นไป
เนาะ
เขาจะได้มาช่วยทำบุญ
แต่ว่าต้องมีสัจจะนะ ขออย่างเดียว
มนุษย์สานังนี่ก็จะยาก
อืม
เนี่ย
ท่านให้จบเลยนะลูกนะ จบชีวิตเลย โดนมาแล้วจะไม่ทำให้งานท่านปู่ ตีตำหนักตั้มตัดผมเป็นผู้ชายเลย ไม่ยอม
อืม
เราบ่อยากเฮ็ดเรา
ครับ
อืม
เหนื่อย
ร่างไม่สบายเลย
เรา
ครับ
เสียหลาย
ปึ๊กอย่างนี้เลย
เสียหมายถึงว่าชีวิตเราก็โดนไฟไหม้ไปเพราะเราบ่อยากเป็นน้
แล้วออกงาน 30 งานแล้วบวงสรวงรำถวายคำชะโนดไปแล้วคำชะโนดท้องพระโรงวัง
ำ บัดนี้ต้องได้ยอม
ครับ
แม่จรีทองมาทางทองคำสมบัติตรงนี้
เราบ่ยอมเป็น
วังนาคีอัญมณี
บ่ยอมบ่ยอม
วังวัดป่าคำชนคลังมหาหีบสมบัติทองคำ วังนาคี ปู่พญานาคขึ้นมาข้าไปสวดเปิดเมืองบาดาลที่นั่น มีจริง มีจริง นรกสวรรค์วิญญาณมีหมดเราต้องผ่านเทวดา6ชั้นฟ้าไปก่อนแล้วเราค่อย พรหมที่1ที่2ถึง20ชั้น ที่เราจะไต่เต้าเข้าไปนะลูกนะ ทำไมร่างต้องสร้างวิมานดอกบัวสวรรค์ให้ปู่ เพราะปู่อาศัยขึ้นไปกราบสัมมาสัมพุทธเจ้า ชั้น20ชั้นพรหมลูก นั่นแหละ ร่างต้องกินเจไม่มีคู่ครอง ปฏิบัติ ตี 3 ตี 4ลุกนั่งสวดนั่งสมาธิ ไม่ได้ ต้องทำ ท่านไม่ให้นอน พวกเจ้าจะถามอะไรกันอีกลูก
บ่มีแล้วปู่บัดนี้ก็ได้
บ่มีแล้วปู่
ขอยามวนสั่งสักมวนมั่งน้ำชาก็ไม่ยอมตั้งให้ข้าเลยมาครูมา
อาหารอยู่ใกล้ๆทางไหน
ซ้าย
ฉันจะเห็น
ไม่ยอมให้ข้าดูดข้ากินเลยนะ ลูกศิษย์ข้าใช้ไม่ได้เลย
เดี๋ยวเปล่า
มันก็ลงแล้วก็ฟังอยู่เนาะ
ลูกค้าจะฟัง
โอ้ เวรกรรมจริงๆแล้วมันอยากได้แต่ทรัพย์ข้าวะ
โอ้ย
โอ้เวรจริงๆ
ข้าจะเฮ็ดเวียกลืมข้าวเปล่าซื้อมันก็แล้ว
สั่งให้เอ็ดมันก็เอ็ดอยู่เลยแหล้วบ่เศร้าแล้วเนาะ
เออเฮ็ด
ร่างต้องเย็บใบตี9ชั้นเองลูกศิษย์ยังเย็บไม่เป็นแล้วจะครอบจิตนาคราชให้เขาเนี่ย
ครับ ครับ
ถึงทหารที่เฝ้าอยู่นี่
ลาปู่ที่ขับขึ้นมาให้ตัวใกล้ๆ
หืม
พรุ่งนี้มาเอาของดีนะนี่มีกี่คนนี่ลูกมีกี่คน
นะ เออ
ปู่จะลาลูกหลานจะลากลับบ้านไปทำขันกิน
แต่คนนับบ่ลูก
โชคดีพรุ่งนี้มาเอาของดีนะลูกนะ
สาธุ
พรุ่งนี้มาเอาทองคำแดนสวรรค์ไปใส่เงินจะเข้าเยอะๆ
สาธุ
สาธุ
การขออาจเรียกดอกไม้แดงนะลูกนะ
ครับ
อย่าเรียกเงินนะ
โอ้
ปู่ขอดอกไม้แดงหน่อยสิ พูดเป็นไหม
อืม ครับผม
โอ้นะครับให้ขอเป็นดอกไม้แดงนะครับเนาะ
เมืองบาดาลเขาเรียกดอกไม้แดงลูก
ครับ
ไอ้โทรศัพท์เขาก็เล่นไม่เป็นหรอกนี่แตกมาแล้วเครื่องนึง
ครับ
ไม่ให้ร่างเล่น
อืม
นี่ถ้าร่างไม่มีติดต่องานนะไม่ให้มันใช้หรอก ร่างก็ไม่อยากใช้มันก็เหนื่อยปวดหัวไม่อยากรับรู้ใคร
ครับ
ร่างมีสัจจะว่าทำให้บริวารบิดาและลูกสาวคนเล็กเป็นองค์หญิงมยุรี กำลังเรียนส่งให้เขาเรียนจบ ร่างอยากสร้างอาสมและสร้างรักษาคนลูก
อืมครับ
เก็บเงิน หยอดตู้ แล้วรักษาคนถูกของมา และเปิดโชคลาภให้เขา ร่างจะไม่ใช้โทรศัพท์และหยิบตังค์ อธิษฐานไว้แล้ว ถึงมาแรกตรงนี้กับท่านปู่
อืม
ทำให้ได้ อ้าวทหารมันดับไปแล้ว เองมวนยายังไงเนี่ย ตายแล้ว
แก่นคนบ่อย คนห้ามยาบ่บินเลยเนาะ
ขออนุญาตครับปู่
อืม
ขออนุญาตดูดยานะ
ครับ
บ่เป็นหยังปู่
ครับ
ตรวจได้บ่เป็นหยัง
อ้าวใครมีอะไรถามมาแม่นาง
ครับ แม่นางถาม
บ่มีแนวถามดอกว่าเพิ่น
ครับผม
ลูกเต้าก็อยากได้แต่ตัวดีเท่านั้นแหล้วเนาะ
ตัวดีตัวนี้ละติ
แนวอยาก มี
พรุ่งนี้มาเอาสิลูกพรุ่งนี้เป็นวันดี
มื้ออื่นเนาะ
พรุ่งนี้เป็นวันดี
ปู่เนาะโอ้ยสาธุ
ครับ 9 โมงครับผม
บ่แม่นเอาให้แต่เจ้าของดอกให้ FC ผู้เพิ่นทุกข์เพิ่นยากผู้อยู่ต่างประเทศผู้อยู่ใน ประเทศไทยผู้อยู่ไกลอยากให้เพิ่นได้นำบ่แม่นหยังดอกเพิ่นสิได้มาซอยเฮ็ดซอยสร้างสินะ
เออเองต้องดูคนนะลูกนะ
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับตามสรุปใจความ ที่ปู่เพิ่นเว้านะครับ ก็มี4 7เด้อครับมี4 7มี1 5กับ11นะครับก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางกันลองเบิ่งอาจจะมีโอกาสมีโชคมีชัย เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องนำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้นครับพ่อแม่พี่น้องชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจในเด้อครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆเดี๋ยวแรงเฮาก็สิมาไลฟ์สดถ่ายทำให้พ่อพี่น้อง FC ได้มีโอกาสได้รับชมว่าพิธีขั้นตอน เป็นจังไดแน่ขึ้นนี่นะครับจังไดก็อย่าลืมติดตามไว้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็สิขอจบการนำเสนอไว้ส่ำนี้นะครับเดี๋ยวมื้อแลงพ้อกันต่อใหม่นะครับ ในไลฟ์สดนะครับพ่อพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ FC ทุกท่านครับสวัสดีครับ